ดีค่ะ วันนี้นะคะมีกำไลสวยๆมาให้ได้ชมนะคะ รอบนี้เนี่ยเป็นกำไลที่ค่อนข้างน้ำหนักเยอะขึ้นมานิดนึงนะคะ นั่นก็คือกำไลน้ำหนัก ห้า บาทนั่นเองค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยสอบถามเข้ามานะคะว่ามีกำไลขนาดน้ำหนัก ห้า บาทบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินมาแนะนำให้ได้ชมกันนะคะ กำไลวงแรกค่ะ เริ่มต้นกันด้วยลายกำไลลายน็อตนะคะ เป็นงานแฟชั่นนะคะ ตัวกำไลนะคะจะเป็นงานเกลี้ยงนะคะ เกลี้ยงไปทั้งวงเลยนะคะ เป็นงานทรงเหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็นลายน็อตนะคะ ไปทั้งวงแบบนี้เลยนะคะ สปริงล็อกนะคะ จะอยู่ด้านข้างนะคะ สามารถกดสปริงล็อกตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะหนาเช่นเดียวกันค่ะ แบบที่สองค่ะ กำไลลายงูบูการีนั่นเองค่ะ กำไลลายงูนะคะ ก็จะเป็นงานทองเกลี้ยงนะคะ ไปทั้งวงเลยนะคะ จะเป็นน้ำหนัก ห้า บาทนะคะ สำหรับข้อมือขนาดเล็กนิดนึงนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นะคะ สามารถใส่ได้พอดีนะคะ ตัวกำไลนะคะ เป็นงานเกลี้ยงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานสปริงล็อกอีกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวสปริงล็อกจะเป็นสองชั้นนะคะ นี่เลยค่ะ จะมีตัวเปิดปิดด้านหน้าก่อนนะคะ แล้วก็จะมีตัวกดสปริงล็อกด้านในนะคะ แบบที่สามค่ะ เป็นงานกำไลลายดอกพิกุลนั่นเองค่ะ เป็นงานดอกพิกุลนะคะ เป็นลายดอกพิกุลอ่าเจ็ดแถวเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นงานค่อนข้างที่จะประณีตแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะคะ ตัวกำไลนะคะ ก็จะเป็นงานทรงกลมนะคะ นี่เลย สามารถใส่เข้ากับชุดไทยได้เลย หรือว่าคุณลูกค้ามีเป็นสร้อยคอลายดอกพิกุลก็สามารถใส่เข้าเซตได้เลยนะคะ ตัวสปริงล็อกนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นงานสองชั้นอีกเช่นเดียวกันค่ะ จะมีตัวเปิดปิดด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีตัวกดสปริงล็อกด้านในไว้ให้ด้วยนะคะ แบบถัดมาค่ะ แบบที่สี่นะคะ ก็จะเป็นงานกึ่งกำไลนะคะ จะเป็นงานสร้อยข้อมือกึ่งกำไลนะคะ ลายนี้เนี่ยจะเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ ด้านหน้าใหญ่โตแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างเป็นงานกึ่งกำไลนะคะ เป็นสร้อยข้อมือกึ่งกำไลนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นข้อป้องด้านข้างนะคะ แล้วก็จะเป็นงานใส่ตะขอบิดใส่ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นงานทรงแบบว่าพอดีข้อมือแนบข้อมือนิดนึงนะคะ ก็จะข้อมือเล็กหน่อยนะคะ ประมาณสัก สิบห้าจุดห้า ถึง สิบหก ก็สามารถใส่ได้พอดีนะคะ สำหรับใครที่ชอบหน้าใหญ่ๆนะคะ กว้างๆนะคะ นี่เลยค่ะ จัดวงนี้ได้เลยนะคะ เป็นลายหัวใจแล้วก็ตกแต่งด้านข้างเนี่ย ด้านหน้านะคะ เป็นงานถักเบนด้วยนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ ปิดลายกันด้วยลายบิ๊กเบิ้มไปเลยนะคะ ลายใหญ่โตไปเลยค่ะ งานกำไล ห้า บาทนะคะ เป็นงานลาย จิกลายหลุยนั่นเองค่ะ แฟชั่นลายหลุยเลยนะคะ อินเทรนด์ตอนนี้มากๆเลยนะคะ จะเป็นงานลายดอกหลุยนะคะ พร้อมตัวอักษรหลุยนะคะ แอล วี นะคะ ไปทั้งวงแบบนี้เลยนะคะกำไลตัวนี้นะคะจะพิเศษนิดนึงก็คือสามารถปรับไซส์ได้นะคะ บีบง้างเข้าง้างออกนะคะ ตามขนาดข้อมือของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ก็สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลายค่อนข้างแฟชั่นอินเทรนด์มากๆเลยนะคะ ลายของทางร้านนะคะยังมีแบบอีกเยอะมากๆเลยนะคะ มีหลากหลายลวดลายแล้วก็หลากหลายน้ำหนักเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางร้านนะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ทางร้านก็ได้ค่ะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินนะคะ คอยบริการลูกค้าให้กับทุกๆท่านที่สอบถามเข้ามาเลยนะคะ